อยากให้ดูสัปดาห์นี้ โอ้โห ต้องไปหยิบสูตรมาใส่เพื่อพูดหนังเรื่องนี้จริงๆ เพราะมันคือหนังที่นอกจากอยากให้ดูแล้วมันคือตำนานครับ กับการกลับมาในรอบ ห้าสิบ ปีในโรงภาพยนตร์สำหรับ The Godfather นะฮะ โอ้โห หนังมาเฟียในตำนานเรื่องนี้จะกลับมาฉายในโรงภาพยนตร์บ้านเราในลักษณะรูปแบบของ โฟร์ เค นะฮะ มีการ remaster ชัดแจ๋วแหวว ไม่ใช่แบบเฮ้ยดูหนังเก่าไม่ชัด ชัดคมชัดสุดๆนะฮะ ถ้าใครไม่รู้นี่คือผลงานของผู้กำกับระดับตำนานจริงๆนะ กับ ฟรานซิส ฟอร์ด คอปโปเอรา นะครับ หนังเรื่องนี้เข้าชิงออสการ์ถึง สิบเอ็ด สาขานะครับ ชนะไป สาม สาขา นั่นคือสาขาหลักๆล้วนๆเลยนะ นักแสดงนำชายยอดเยี่ยมนะครับ หนังยอดเยี่ยม แล้วก็บทภาพยนตร์ดัดแปลงยอดเยี่ยมนะครับ ส่วนตัวผมดูหนังเรื่องนี้มาตั้งแต่ตอนที่ผมดูเด็กๆนะ ผมดู วี ซี ดี กับพ่อ ผมจำความรู้สึกได้เลยว่านี่คือหนังที่เอาชนะกาลเวลาได้ ผมดูหนังใน วี ซี ดี ดูตอนมันซื้อ ดี วี ดี ติดบ้านดูอีกรอบนึง แล้วก็ตอนที่มันลง Netflix ผมก็ดูอีกรอบนึง มันคือ มันคือหนังที่ไม่ว่าจะดูเมื่อไหร่ มันคือหนังที่สามารถเอาชนะกาลเวลาได้ story เรื่องราว filmmaking ทุกๆอย่าง อาจจะเพราะว่ามันเป็นหนังที่ไม่มี ซี จี มันไม่มีอะไรในเรื่องนี้ที่เรารู้สึกว่ามัน มันไม่จริงอ่ะ มันดูแล้วทุกอย่างทุกอย่างมันจริง story เรื่องราวเลือด ความเข้มข้น การหักล้าง การล้างแค้น การชิงเล่ห์ชิงเหลี่ยมทุกๆอย่างในเรื่องนี้มันดูว่ามันเหมาะสม มัน work มันสนุก มันตื่นเต้นไปทั้งหมดนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยดู ผมว่านี่คือโอกาสที่ดีมากในการดูหนังครั้งนี้ ผมมีความรู้สึกส่วนตัวนะ หนังทุกเรื่องครั้งแรก คุณควรจะดูมันในโรงภาพยนตร์ นี่คือสิ่งที่ผมคิดนะ ไม่จะชอบไม่ชอบยังไง คุณให้โอกาสมันดูในโรงภาพยนตร์ แล้วถ้าคุณยังไม่เคยดูหนังเรื่องนี้มาก่อน นี่คือโอกาสที่ผมรู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าเปิดซิงกับ The Godfather ไปดูในโรงเลย นี่คือโอกาสที่ดีมากที่สุดของคุณหนึ่งครั้งเลย และสำหรับใครที่ เฮ้ย เราเคยดูมาสตรีมมิ่งแล้ว เราเคยดู วี ซี ดี แล้ว อย่างที่บอก การดูในโรงภาพยนตร์ก็เป็น experience ที่ไม่ควรพลาด สำหรับคนที่เป็นแฟนหนัง คนที่รักหนัง หรือคนที่รักหนังเรื่องนี้นะ นี่คือโอกาสที่สำคัญ หนังจะเข้าแค่หนึ่งอาทิตย์เท่านั้นนะครับ หนึ่งอาทิตย์เท่านั้น แล้วโรงค่อนข้างเยอะนะ ไม่ใช่มีแต่โรงในกรุงเทพเลยนะ ผมเห็นที่ ยู ไอ พี ทำมาทำขึ้นมาเป็นใบเข้าหลายที่มากๆ เพราะฉะนั้น โอกาสนี้ไม่อยากให้พลาดจริงๆ อ่ะ มาดูที่นักวิจารณ์บนเว็บไซต์ Rotten Tomatoes ว่าไงบ้าง มีคนวิจารณ์หนังเรื่องนี้ หนึ่งร้อยสามสิบหก คนนะครับ มีคนชอบหนังเรื่องนี้ หนึ่งร้อยสามสิบสอง คน คิดเป็น เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยากรู้มากใครบอกกูไม่ชอบ The Godfather ภาคแรก ผมอยากจะไปค้นหาแล้วตะตบมันแล้วถามว่ามึงเป็นอะไร มึงเป็นอะไร หิวแสงเหรอ หิวแสงเหรอ อย่างนี้เลย <laughs> ส่วนคนดูนะครับ มีคนโหวตหนังเรื่องนี้นะครับ มากกว่า สองแส ห้าหมื่น คน แล้วมีคนชอบหนังเรื่องนี้อยู่ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ผมตีว่ามีคนมากกว่า สองแสน คนชอบหนังเรื่องนี้แล้วกัน มองเป็นเลขกลมๆแบบนี้ไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้น เฮ้ย รออะไรอยู่ หนังเข้าพรุ่งนี้แล้วนะครับ ไปดู ไปดู ไปดูนะครับ ที่สำคัญคือผมอยากทิ้งท้ายด้วยตรงนี้แล้วกันว่าเป็นสิ่งที่ผมรวบรวมนักวิจารณ์มาแล้วเว็บไซต์ Rotten Tomatoes สรุปไว้ดังนี้นะครับ เขาบอกว่า The Godfather น่ะคือหนังที่สามารถเอาชนะใจทั้งนักวิจารณ์และคนดูทั่วไปได้ มันคือหนังที่ไร้ที่ติทำทุกสิ่งทุกอย่างถูกต้องในหนังเรื่องนี้หมด และเป็นหมุดหมายสำคัญของภาพยนตร์อเมริกัน มีเหตุผลอะไรที่คุณจะไม่ดูครับ มีเหตุผลอะไรที่คุณจะไม่ดู เพราะฉะนั้นสั่งเลยลุยดู ลุย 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 ลุย
Leave the gun. Take the cannoli.